อ่า
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาขับนะครับ test drive นะครับผม Ford Mustang นะครับ ที่ซื้อมาเรียบร้อยนะครับผมก็โอเคครับผมขับขี่ดีครับขับขี่ดี เหมือนอ่ารถ daily use นะครับเหมือนรถ
อืม
daily use โอเคเลยใช้ได้ฮะลองขับขี่ลองเอ่อเร่งแซงนะครับ แล้วก็เอ่อจอดปิดไฟแดงอะไรเงี้ยผมว่าโอเคนะความร้อนความร้อนนิ่งๆแล้วผมขับขี่ดี อืมผมว่าโอเคอยู่ครับ ก็เขาเรียกอะไรอะมีหลาย ๆ ท่านบอกว่าตัวเครื่องตัว สองจุดสาม Eco เนี่ยมันขับดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผม test มา สามสี่ร้อยโลผมว่าโอเคนะ ในมุมของผมนะครับ ในมุมของผมก่อน เพราะว่าเออเราต้องต้องคิดอย่างนี้ครับว่า <coughs> พอ body นะผมที่ที่อ่าเขาเรียกอะไรหนักหน่อย แล้วก็เครื่อง สองพันสามร้อย นะครับ มาพร้อมกับแรงม้าที่ สามร้อยสิบ นะครับ ผมว่าก็โอเคนะ จังหวะที่ดึงก็ดึงแบบผู้ดีฮะ ค่อยๆค่อยๆขึ้นวืดอะไรเงี้ย เพราะว่าลองเราเมื่อคืนก็ไปลองถนนโล่งๆนะพอลองมาลองขี่ดูก็โอเคเออสำหรับผมสำหรับผมผมโอเคครับผมสำหรับผมผมโอเค ผมว่าไม่ได้ตื้อไม่ได้อะไรมากมายครับ แต่ว่าก็ขับยากหน่อยนิดนึงเพราะว่ารถพ่วงเยอะมากเลย <laughs> เออ
<laughs> ใช่ รถพ่วงเยอะมาก แล้วก็ขับเลนขวา
เออเออไม่รู้แล้วก็ว่ากันไปนะผมธรรมดาเข้าใจกันนะร่วมทางกัน
อือฮึ
เส้นทาง ดีดีดีแล้วคันนี้เป็นสีเหลืองนะผมเป็นรถสีเหลืองนะผม Ford Mustang ก็โอเคก็ซื้อมาเรียบร้อยขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับผมที่ขายรถอยากขายรถแล้วก็นึกถึงผมนะผม
อา
นึกถึงผมโทรหาผมบอกผมว่าน้องมาซื้อรถหน่อยพอดีพี่จะไปซื้อรถใหม่แล้วอะไรเงี้ยผมรถคันนี้ก็จอดไว้ในโรงรถแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้เลยผมก็เลยมาซื้อไปดูรถเออสวยๆชมไม่เยอะจริงครับแล้วก็พี่เขาก็ทำเออซื้อกันชนหน้าชุดตรงชุดแต่งมาก็โอ้โหห้าหกหมื่นนะผมไม่รวมทำตรงทำสีโอ้โหหลายตังค์นะเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่อืมเป็นเป็นตัวแท้
อือฮึ
part เพิร์ดครบผมก็ชอบเลยฝากระโปรงครับเวลาขี่แล้วมันมันขึ้นเป็นสันฝากระโปรงนี่มันหล่อดีอะเออในมุมของผมนะผมชอบ
<chuckles>
<laughs> เหลี่ยม
ปีนี้อยากไปซื้อรถที่เชียงใหม่มาก
อืมยังไม่ได้ขึ้น
พี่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 ออสแบบว่าเชิญเชิญพี่ๆที่เมตตา
<laughs> พี่ที่อยู่เชียงใหม่นะผมใครที่เมตตานะผมที่อยากจะขายรถนะอยากขึ้นไปเที่ยวที่นู่นแล้วครับผม
<chuckles> อ่า
เที่ยวนะก็โทรหาผมได้
โทรหาเราเบอร์ไหนคะ
ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าหกสองสี่ห้าห้าครับผมโทรมาได้เลยครับยินดีเลย
อ่า โทรมาได้เลยพิมพ์กับพี่ออสก็อ่าถ้าถ้าเราสะดวกไม่ติดธุระเราไปเองอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
นี่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับผมแล้วก็
แต่ถ้าอันไหนเรามีธุระซ้อนกันเราก็จะมีทีมงานไปซื้อ
ใช่มีทีมงานครับผมไปรับซื้อที่บ้าน
เออไม่ต้องกังวลนะคะเราซื้อจริงขายจริง
ก็สบายใจได้ ครับผม
รถปิดไฟแนนซ์เราก็ปิดให้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับผมปิดให้ทันทีครับไม่มี ขอผ่อนต่อไม่มีอิดออดครับ
ใช
อ่าโอเค่ราคาตรงกันครับเราเข้าใจลูกค้าว่าเออเวลาขายรถก็อยากแบบว่าปลอดภาระหนี้อะไรเงี้ยผม่ใช่เพราะว่าแล้วก็มีหลายๆเคสนะครับที่ลูกค้านะครับขายรถไปแล้ว
เพราะเราเข้าใจไง เออ ใช
เออเขาไม่ไปปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าครับก็
ปวดหัวมาก
ก็มีโทรกลับมาหาผมให้ไป ไปช่วยครับก็มีบางเคสแต่ว่าบางเคสก็ช่วยได้บางเคสก็ช่วยไม่ได้นะผมผมก็ไม่ได้ว่าเฮ้ยคุณช่วยได้ทุกเคสเลยเหรออะไรเงี้ยไม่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 ครับไอ้นั่นถ้าผมบอกงั้นผมโกหกครับ
อือ ใช่ เออมา
มันมีบางเคสที่ผมช่วยได้บางเคสที่ผมช่วยไม่ได้ครับอ่าแต่ผมก็พยายามให้คำแนะนำในมุมของผม
<chuckles> เออ
อ่าว่าเออควรทำงี้นะอะไรเงี้ยนะครับที่เหลือมันก็ ท่านก็ต้องไปเคลียร์ปัญหาของท่านนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำเต็มที่แหละไม่ได้
อันนี้แชร์กัน
ไม่ได้แชร์กัน
อ่า คือถ้า ถ้า ถ้าคนที่จะไม่ปิดให้ลูกค้าที่ขอผ่อนต่อเนี่ย ก็คือแบบว่าจะซื้อราคาแรงกว่าชาวบ้านชาวช่องไปเยอะพอสมควรใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับก็มีทั้ง
เออ
ทั้งทั้งดีและไม่ดีนะครับมันปะปนกันครับผมคนเจอเจอคนดีก็โชคดีครับแต่ว่าที่ที่เราเจอปัญหาส่วนใหญ่ที่แบบว่ารถติดไฟแนนซ์แล้ว
เออถ้าเจอคนดีก็ ดี อาจจะโชคร้ายเจอคนไม่ดี
ใช่เออเจอคนไม่ดีครับแล้วก็ก็มันก็มันว่า ลูกค้าโดนติดแบ็คลิสต์ครับโดนผ่อนล่าช้าไปโดยปริยายทั้งที่ลูกค้าได้ขายรถให้ให้ให้ท่านไปดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะโอเคครับผมไม่เจอกันครับสวัสดีครับ
เออ